แพทเทิร์นชุดไทยศิวไลเพื่อจำหน่าย เริ่มจากแพทเทิร์นท่อนเสื้อนะคะ ด้านหน้า แพทเทิร์นเต้าทรงค่ะ สำหรับใส่ฟองน้ำด้านในนะ ถัดมาเป็นแพทเทิร์นท่อนเสื้อด้านหลังนะคะ ท่อนกระโปรงชิ้นหน้า แพทเทิร์นสำหรับตัดซับในชิ้นหน้า แพทเทิร์นท่อนกระโปรงชิ้นหลัง แพทเทิร์นหน้านางแปะพร้อมชายพก เก็บไว้เป็นมาตรฐานนะคะ ปรับลดได้ตามลักษณะของลายผ้า แพทเทิร์นท่อนแขน แพทเทิร์นปก แพทเทิร์นสบายแบบที่หนึ่ง ตัวแพทเทิร์นสบายมีให้เลือกเจ็ดแบบนะคะ มาชมแพทเทิร์นสบายแบบที่สองกันค่ะ ในส่วนของเทคนิคการเย็บให้แนบตัวไม่พองบวมนะคะสำหรับเทคนิคนี้จะทำเป็นคลิปวิดีโอเผยแพร่เป็นสาธารณะในเร็วๆนี้นะ คอยติดตามกันนะคะ ถัดมาเป็นแพทเทิร์นสบายแบบที่สาม ซึ่งแพทเทิร์นตัวนี้ช่วงไหล่จะเลยไหล่ออกมานิดๆนะคะ แล้วตรงลงมาที่ชาย ปลายชายจะมีความกว้าง สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ซึ่งถือว่าเล็ก ถัดมาเป็นสบายแบบที่สี่นะคะ แรงบันดาลใจมาจากแบบของภาพสีที่แสดงนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ใกล้เคียงกัน ตัวนี้เป็นสบายแบบที่ห้านะคะ ดัดแปลงมาจากภาพสีที่แสดงเช่นกันนะคะ สบายแบบที่หกค่ะ บนหุ่นนี้เผื่อตะเข็บเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยจะดูใหญ่นิดนึง มาชมตัวอย่างของงานจริงที่ทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ งามทั้งสองนางเลยนะคะ สำหรับแพทเทิร์นชุดนี้ก็มีวางขายเช่นเดียวกันนะคะ เข้ามาคุยกันก่อนในช่องข้อความของ Facebook นะคะ แฟนเพจนะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ สบายแบบที่เจ็ดค่ะ ซึ่งขอดัดแปลงนะคะจากพับสีที่แสดงให้ดูนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกใช้ Facebook Fanpage นะคะ ก็สามารถแอดไลน์ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนะคะ เดี๋ยวแม่หม่องจะวาง ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่คำอธิบายของคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ยังไม่มี ไลน์แอดนะคะ ก็ขอใช้ ไลน์ ส่วนตัวไปก่อนก็แล้วกัน ขอบคุณทุกออเดอร์ที่สั่งมานะคะ ขอบคุณการกดไลค์และกดแชร์ด้วย ขอบคุณที่ติดตามช่องของแม่หม่องนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วย ฝากอีกนะ แฟนเพจด้วยนะ ฝากติดตามแฟนเพจแม่หม่องตัดชุดสวยนะคะ ช่วงนี้ยังเป็นชื่อเก่า How to ตัดชุดสวยอยู่นะคะกำลังเปลี่ยนแปลงให้เป็นชื่อเดียวกันนะคะ จะได้ง่ายต่อการค้นหา ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าคลิปวิดีโอหน้า